สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาดูนะฮะวิธีเปิดปิดแอร์นะครับ เพื่อถนอมหม้อแอร์นะครับหม้อแอร์อยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยฝั่งทางเนี้ยใต้เนี่ยนะ พอดีนะฮะของผมอ่ะพังนะฮะ หม้อแอร์รั่ว นะครับ ไปเปลี่ยนมานะครับ ก็วิธีถนอมหม้อแอร์นะฮะ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับเลื่อนผ่านไปได้เลยนะเนี่ยก็ให้ตรงเนี้ยไปอยู่ที่สุดนะครับ นี่ก็คืออากาศเข้าอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ปรับเอาแล้วแต่จะชอบ นะครับ ส่วน เปิดแอร์นะครับ เปิดพัดลมก่อนนะครับ เพื่อไล่อากาศนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เปิดความเย็น นะฮะ ความเย็น ลักษณะนี้นะครับนี่คือวิธีเปิดนะครับ และวิธีปิดนะครับ วิธีปิดนะครับ ปิด ความเย็นก่อนนะครับ เวลาเปิดนี่ก่อนแล้วค่อยเปิดความเย็น เวลาปิดเนี่ยปิดความเย็นก่อน นะครับ เพื่อให้พัดลมอ่ะปล่อยให้สุดเลยก็ได้นะฮะเปิดให้สุดเลย เพื่อให้พัดลมอ่ะนะครับ ไล่อากาศหม้อพัดลมอยู่ตรงเนี้ยไล่อากาศ ไล่คอมแอร์นะฮะความชื้นของคอมแอร์และกลิ่นอับออกมาให้หมดก่อน นะครับ นี่พอเอามือบังดูนะครับบังดูว่า ไม่มีความเย็นแล้วนะครับ ไม่มีความเย็นแล้ว เริ่มเบาลงแล้ว พอไม่มีความเย็นแล้วนะครับ ค่อยปิดพัดลม ในลักษณะนี้ นะฮะ นี่คือการปิดเปิดปิดที่ถูกต้องนะครับ เพื่อถนอมคอมแอร์ เพื่อถนอมหม้อแอร์นะครับหม้อแอร์ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยผมเปลี่ยนมา 6,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับนี่เป็นการถนอมหม้อแอร์ให้ใช้ ให้อยู่กับเราและเราได้ใช้ไปนานๆนะครับโอเคครับ เคล็ดไม่ลับช่างมาบอก นะครับ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ